อาร์เมเนียตั้งอยู่ระหว่างยุโรปและเอเชีย ในเขตภูเขาที่เผชิญกับจักรวรรดิสงครามและการบูรณะอันเงียบงัน ประเทศนี้แม้จะมีพื้นที่จำกัด แต่กลับเต็มไปด้วยวัฒนธรรมที่หลากหลาย ไม่ได้ถูกกำหนดโดยแผนที่เพียงอย่างเดียว เอกลักษณ์ของอาร์เมเนียปรากฏชัดในการปรับตัวของโครงสร้าง วิถีชีวิตโบราณถูกเก็บรักษาไว้โดยไม่จำเป็นต้องเอ่ยชื่อ และชีวิตดำรงอยู่ได้ด้วยความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็น ซึ่งไม่ได้บันทึกไว้ในบันทึกอย่างเป็นทางการ เรื่องราวไม่จำเป็นต้องปรุงแต่ง เมื่อภูมิทัศน์กำหนดกฎเกณฑ์ของตนเอง อาร์เมเนียไม่สามารถสรุปได้ด้วยวันที่หรือเรื่องเล่าในพิพิธภัณฑ์ อาร์เมเนียถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่หลงเหลืออยู่ บนสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ความงามของภูมิทัศน์สามารถชดเชยความยากลำบากในการอยู่อาศัยได้มากน้อยเพียงใด นับตั้งแต่โบราณกาล ภูมิประเทศที่เป็นภูเขาได้กำหนดวิถีชีวิตของชาวอาร์เมเนีย ดินแดนแห่งนี้ซึ่งโอบล้อมด้วยทะเลดำ ทะเลแคสเปียน และที่ราบสูงทางตอนใต้ ก่อตัวเป็นที่ราบสูงอันกว้างใหญ่ไพศาลที่ทอดยาวหลายร้อยตารางกิโลเมตร แหล่งโบราณคดีเรียกภูมิภาคอันกว้างใหญ่นี้ว่า ภูเขาแห่งอาร์เมเนีย หรือเรียกสั้นๆว่าดินแดนแห่งอารารัต ณ ใจกลางของดินแดนแห่งนี้ ยอดเขาที่เป็นสัญลักษณ์มากที่สุดยังคงตั้งตระหง่านอยู่ นั่นคือภูเขาอารารัตที่มีความสูงกว่า 5,000 เมตร ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำอารักซ์ และประเพณีที่เชื่อมโยงไปจนถึงจุดสิ้นสุดของน้ำท่วมโลก แม้ว่าปัจจุบันอารารัตจะอยู่นอกเขตแดนทางการเมืองของอาร์เมเนีย แต่ภาพลักษณ์ของอารารัตยังคงโดดเด่นด้วยสัญลักษณ์ เรื่องราว และความทรงจำร่วมกัน สภาพแวดล้อมที่ขรุขระซึ่งมีต้นกำเนิดจากภูเขาไฟแห่งนี้ ได้หล่อหลอมพลวัตการตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่ยุคอารยธรรมยุคแรกเริ่ม หุบเขาอันอุดมสมบูรณ์สลับกับหุบเหวลึก และพื้นที่เลี้ยงสัตว์แทรกตัวอยู่กับทางลาดที่แทบจะเข้าถึงไม่ได้ ในพื้นที่เหล่านี้ โครงสร้างป้องกัน วิหาร ลานเพาะปลูก และระบบไฮดรอลิกได้ถือกำเนิดขึ้น ซึ่งยังคงโดดเด่นด้วยความแม่นยำมาจนถึงทุกวันนี้ ที่ราบสูงอาร์เมเนียซึ่งมีความสูงเฉลี่ยกว่า 1,500 เมตร ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการพัฒนาวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา ซึ่งบางวัฒนธรรมยังคงทิ้งร่องรอยทางสถาปัตยกรรมและงานศพไว้ ร่องรอยแรกเริ่มของการดำรงอยู่ของมนุษย์นั้นย้อนกลับไปหลายพันปีก่อนยุคของเรา ระหว่างศตวรรษที่ 9 ถึง 6 ก่อนคริสตกาล ราชอาณาจักรอูราตูได้รับการรวมอำนาจ โดยมีเมืองหลวงอยู่ที่ทุชปา ติดกับทะเลสาบวาน ระบบป้อมปราการ ภาษาที่ตลอดช่วงเวลาเหล่านี้ อารามมีบทบาทสำคัญในฐานะผู้พิทักษ์ความรู้และชีวิตทางศาสนา อารามตั้งอยู่ในภูมิประเทศที่ขรุขระ ซึ่งมักถูกแยกออกจากกันด้วยการออกแบบหรือความจำเป็น ทำหน้าที่เป็นที่เก็บต้นฉบับ ศูนย์กลางการเรียนรู้ และพื้นที่ที่เก็บรักษาประเพณีทางศิลปะและพิธีกรรมไว้ อารามต่างๆ เช่น เก็กฮาร์ดฮับปัตซานาฮิน และทาเตฟ ไม่เพียงแต่รอดพ้นจากแผ่นดินไหวและสงครามเท่านั้น แต่ยังเป็นเสมือนโลกทัศน์ที่ผสานจิตวิญญาณเข้ากับสิ่งที่จับต้องได้ ชีวิตประจำวันเข้ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โบสถ์ที่แกะสลักด้วยหิน คัชคาที่แกะสลัก และภาพนูนต่ำที่บรรยายเรื่องราว ล้วนเป็นเครื่องยืนยันถึงสุนทรียศาสตร์อันโดดเด่น ซึ่งแม้จะผสมผสานกับสถาปัตยกรรมไบแซนไทน์หรือเปอร์เซีย แต่ก็ยังคงรักษาลักษณะเฉพาะที่สามารถระบุตัวตนได้ไว้ ความต่อเนื่องทางภาพนี้ทำให้ชาวอาร์เมเนีย แม้ในช่วงเวลาที่ถูกต่างชาติครอบงำ ยังคงรักษาความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์ ภาษา และพิธีกรรมเอาไว้ได้ ภาษาซึ่งมีตัวอักษรเฉพาะตัวซึ่งสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 5 โดยเมสตรอบแมชทอตส์เป็นอีกหนึ่งเสาหลักที่ค้ำจุนชีวิตทางวัฒนธรรมท่ามกลางการกลืนกลายจากภายนอก หนึ่งในเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจมากที่สุดสำหรับความต่อเนื่องนี้ คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 การเนรเทศโดยถูกบังคับ การสังหารหมู่อย่างเป็นระบบ และการล่มสลายของชุมชนทั้งหมด ก่อให้เกิดรอยร้าวที่ยากจะเยียวยา ผู้คนมากกว่า1 ล้านคนถูกขับไล่หรือถูกกำจัดออกจากถิ่นกำเนิด บาดแผลทางจิตใจร่วมกันนี้แผ่ขยายมาหลายชั่วอายุคน และเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์กับดินแดน ความทรงจำและอัตลักษณ์ บ้านเรือนสุสานและโบสถ์ที่ถูกทำลายหรือกลาย ปัจจุบัน อาร์เมเนียร่วมสมัยยังคงดำรงอยู่ร่วมกับอดีตอันยาวนานนั้น ในจัตุรัสต่างๆ ของเยเรวาน รูปปั้นอนุสรณ์สถานผสมผสานกับร้านกาแฟสมัยใหม่ และอาคารสไตล์โซเวียต สถาปัตยกรรมอนุสรณ์สถานอันยิ่งใหญ่อยู่คู่ เคียงกับการบูรณะอารามยุคกลางและสิ่งก่อสร้างใหม่ที่ทำจากหินภูเขาไฟ ซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นสีชมพู ภูมิทัศน์ยังคงเป็นตัวเอก ความใกล้ชิดกับภูเขาอามารารัตแม้จะอยู่อีกฟากหนึ่งของพรมแดนติดกับตุรกี ก็เป็นเครื่องเตือนใจถึงภูมิศาสตร์ทางจิตวิญญาณที่อยู่เหนือการควบคุมทางการเมือง สำหรับหลายๆ คนภาพนี้สะท้อนถึงสิ่งที่สูญหาย สิ่งที่ยังคงอยู่ และสิ่งที่อาจกลับคืนมาในสักวันหนึ่ง สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติยังคงหล่อหลอมชีวิตประจำวัน แผ่นดินไหวอย่างแผ่นดินไหวที่สปีตักในปี 1988 ได้ทิ้งร่องรอยที่มองเห็นได้ ทั้งในโครงสร้างพื้นฐานและในจินตนาการ ภูเขาไม่เพียงแต่เป็นอุปสรรคทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังสร้างตรรกะของความโดดเดี่ยว ถนนแคบๆ และการสื่อสารระหว่างภูมิภาคที่ยากลำบากอีกด้วย การผลิตทางการเกษตรซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ในพื้นที่หุบเขาอันอุดมสมบูรณ์นั้น ขึ้นอยู่กับการละลายของน้ำแข็ง ระบบคลองที่สืบทอดมาจากหลายศตวรรษก่อน และความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับผืนดิน เส้นทางการค้าในอดีต เช่นเส้นทางที่ข้ามเทือกเขาคอเคซัสไปยังอิหร่านหรืออนาโตเลีย ยังคงเป็นเสมือนแกนเชื่อมโยงระหว่างชุมชนต่างๆ ในหมู่บ้าน ผืนดินยังคงรักษาคุณค่าเชิงสัญลักษณ์ไว้มากกว่าคุณค่าทางเศรษฐกิจ การสืบทอดผืนดินไม่ได้หมายถึงแค่การใช้ประโยชน์ที่ดินเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการรักษาความสัมพันธ์กับคนรุ่นก่อนๆอีกด้วย ความผูกพันกับผืนดินที่ยั่งยืนนี้เป็นสิ่งที่ต่อเนื่องยาวนาน ข้ามยุคสมัยและระบบ แม้อดีตจะทิ้งร่องรอยไว้บนภูเขา อาราม และชื่อที่สลักไว้บนหิน แต่ชีวิตในอาร์เมเนียในปัจจุบันยังคงดำเนินไประหว่างถนนในเมือง และถนนในชนบทที่ยังคงรักษาจังหวะของยุคสมัยไว้ เยเรวาน เมืองหลวงของอาร์เมเนีย เป็นศูนย์กลางของประชากรส่วนใหญ่ และเป็นศูนย์กลางการบริหาร วัฒนธรรม และเศรษฐกิจ ตั้งแต่เช้าตรู่ ถนนหนทางจะคึกคักไปด้วยตลาด นักศึกษา พนักงาน พ่อค้าแม่ค้าริมถนน และผู้สูงอายุที่นั่งอยู่บนม้านั่งตัวเดียวกันในจัตุรัสเดียวกันเสมอ เมืองนี้เติบโตบนชั้นบรรยากาศของประวัติศาสตร์ยุคใหม่ที่มองเห็นได้ชัดเจน โดยมีโครงสร้างอาคารยุคโซเวียตอยู่ร่วมกับอาคารใหม่ที่มีผนังสีชมพู ซึ่งส่วนใหญ่สร้างด้วยวัสดุทัฟในท้องถิ่น การวางผังเมืองสะท้อนให้เห็นถึงตรรกะแบบรวมศูนย์ ถนนกว้าง จัตุรัสเปิดโล่ง และพื้นที่ที่ออกแบบมาสำหรับการชุมนุมขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตามท่ามกลางเส้นตรงนี้ ย่านเก่าแก่กลับเผยให้เห็นความจริงที่แตกต่างออกไป บ้านชั้นเดียวขนาดเล็ก ลานภายในที่ปิดล้อม และกำแพงล้อมรอบสวน อยู่ร่วมกับอาคารอพาร์ตเมนต์รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่สร้างขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ชีวิตชุมชนในย่านเหล่านี้ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็นเพื่อนบ้านแบบดั้งเดิมเอาไว้ ซึ่งยังคงมีการแลกเปลี่ยนกันทุกวัน บางคนแบ่งปันขนมปังอบใหม่ บางคนยืมเครื่องมือ และในคืนฤดูร้อน ผู้คนจะพูดคุยกันจนดึกดื่นที่ทางเข้าอาคาร ห่างไกลจากศูนย์กลางเมือง หมู่บ้านที่กระจายตัวอยู่ตามหุบเขาและเนินเขา มีทัศนียภาพที่แตกต่างออกไป ในบางพื้นที่บ้านเรือนยังคงมีหลังคาสังกะสีลูกฟูก ประตูไม้ที่แตกร้าว และเตาเดียวที่ใช้สำหรับทำอาหาร อุ่น และอบผ้าใน
คนรุ่นใหม่มีมุมมองต่อสภาพแวดล้อมรอบตัวที่คลุมเครือ
ในเมืองใหญ่การเข้าถึงอินเทอร์เน็ต โทรทัศน์ดาวเทียม และโซเชียลมีเดีย ได้เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมที่อ้างอิงถึง คนหนุ่มสาวจำนวนมากต้องการอพยพ ไม่ใช่เพราะปฏิเสธสภาพแวดล้อมในท้องถิ่น แต่เป็นเพราะมองเห็นข้อจำกัดของงานอย่างชัดเจน ในหมู่บ้านการอพยพไปรัสเซียหรือยุโรป ถูกมองว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านที่แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนที่ไม่ได้รับมรดกที่ดิน หรือไม่ต้องการเลี้ยงสัตว์ต่อไป ถึงกระนั้นผู้ที่ยังอยู่ก็มักจะใช้ชีวิตอยู่กับธุรกิจครอบครัวขนาดเล็ก เช่นร้านเบเกอรี่ ซ่อมเครื่องจักรกลการเกษตร ขายผลิตภัณฑ์แปรรูป หรือผลิตน้ำผึ้ง การอพยพภายในประเทศก็ทิ้งร่องรอยไว้เช่นกัน บางหมู่บ้านสูญเสียผู้อยู่อาศัยไปเกือบครึ่งหนึ่งในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา บ้านเรือนว่างเปล่า ไร่นาที่ยังไม่ได้เพาะปลูก และโรงเรียนที่ปิดตัวลง ปรากฏขึ้นควบคู่ไปกับการตั้งถิ่นฐานใหม่ในเขตชานเมืองเยเรวาน พื้นที่ระหว่างกลางเหล่านี้ซึ่งไม่ได้เป็นเมืองหรือชนบทอย่างสมบูรณ์ กลับแสดงให้เห็นถึงการผสมผสานที่แปลกประหลาด ได้แก่ บล็อกซีเมนต์ที่ยังสร้างไม่เสร็จ สวนผักชั่วคราว เครื่องปั่นไฟ และเล้าไก่ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางลานจอดรถ ครอบครัวที่เพิ่งมาถึงพยายามรักษากิจวัตรประจำวันที่นำมาจากหมู่บ้านของตน ในขณะที่ปรับตัวเข้ากับหลักเหตุผลของเมือง
แม้ว่าภูมิประเทศของอาร์เมเนียจะปกคลุมไปด้วยหินแกะสลักรูปไม้กางเขนและซากปรักหักพังโบราณ แต่พลังแห่งพิธีกรรมและการเฉลิมฉลองยังคงดำรงอยู่ภายในบ้านเรือน ลานบ้าน และวัดที่ยังคงเก็บรักษาระฆังเก่าๆไว้ ที่นั่น ศาสนาและประเพณีไม่ใช่เพียงชิ้นส่วนของพิพิธภัณฑ์ หากแต่เป็นการกระทำที่เชื่อมโยงกาลเวลาและความสัมพันธ์ ในหลายหมู่บ้าน พิธีกรรมไม่ได้แยกออกจากชีวิตประจำวัน ผู้คนผสมผสานจิตวิญญาณเข้ากับชีวิตประจำวันโดยไม่มองว่าเป็นความขัดแย้ง ตัวอย่างเช่น ในหมู่บ้านต่างๆ ในภูมิภาคชีรัก พิธีบัพติศมาไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ เพียงแค่มีบาทหลวงอยู่พร้อมหน้า และมีขนมปังและไวน์สดให้แบ่งปันก็เพียงพอแล้ว พิธีกรรมส่วนใหญ่มักจัดขึ้นในโบสถ์หินสีเทา ซึ่งมีอากาศชื้นและเสียงสะท้อนเบาๆ หลังจากนั้นครอบครัวต่างๆ จะนั่งบนผ้าห่มเก่าๆ วางอาหารลงบนพื้น และรับประทานอาหารโดยไม่แยกแยะระหว่างศาสนาและครอบครัว
ด้วยวิธีนี้ท่าทางต่างๆ จึงถูกถ่ายทอดออกมา เช่นวิธีการอุ้มเด็ก วิธีการหักขนมปัง และลำดับการเสิร์ฟเครื่องดื่ม ไม่มีการอธิบายด้วยคำพูดใดๆ ทุกสิ่งล้วนถูกสังเกตและทำซ้ำ ในการเฉลิมฉลองเล็กๆ เหล่านี้วัตถุทุกชิ้นล้วนมีน้ำหนักเชิงสัญลักษณ์ เทียนไม่เพียงแต่ให้แสงสว่างเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนของการปกป้องคุ้มครองอีกด้วย กิ่งไม้แห้งที่แขวนไว้ตามประตูในบางเทศกาลเป็นการรำลึกถึงผู้เสียชีวิตหรือป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ เสื้อผ้าสีขาวไม่ได้ถูกเลือกเพื่อความสวยงาม แต่เป็นเพราะเชื่อกันว่าดูดซับพลังงานมืดได้น้อยกว่า น้ำจะถูกเก็บไว้ในภาชนะเซรามิกและใช้ในการอวยพรส่วนตัวตามปฏิทินของครอบครัว ไม่ใช่ปฏิทินของคริสตจักร เมื่อผู้ป่วยป่วยติด
ในช่วงฤดูหนาว ประเพณีที่เรียกว่าการผูกบ้านยังคงหลงเหลืออยู่ ในพิธีกรรมนี้ ผู้หญิงจะปิดหน้าต่างด้วยผ้าสีเข้ม วางข้าวสาลีในภาชนะดินเผา และหลีกเลี่ยงการเปิดไฟสว่างจ้า พวกเขาเชื่อว่าการทำเช่นนี้จะช่วยปกป้องสมาชิกในครอบครัวจากความเจ็บป่วยและอุบัติเหตุ ในคืนคริสต์มายันบางครอบครัวจะจุดไฟเล็กๆในลานบ้าน และวางกิ่งแอปริคอตหรือฮอธอร์นไว้ เชื่อกันว่าควันไฟจะช่วยเสริมสร้างสุขภาพและปัดเป่าเคราะห์ร้าย เด็กสาวจะกระโดดข้ามกองไฟโดยมีพี่สาวคอยช่วยเหลือ ขณะที่ผู้ชายจะอยู่ใกล้ๆโดยไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว งานแต่งงานแบบดั้งเดิมก็ยังคงมีพิธีกรรมที่เข้มข้น ในหลายภูมิภาคเจ้าบ่าวและเจ้าสาวจะไม่ได้พบกันหลายวันก่อนพิธี ครอบครัวของเจ้าบ่าวต้องนำขนมปัง เกลือ และผลไม้มาส่งที่บ้านเจ้าสาวในปริมาณที่พอเหมาะพอดี ที่นั่นหญิงชราจะตรวจสอบสิ่งของต่างๆ และหากทุกอย่างเรียบร้อย ก็จะเริ่มต้นการเตรียมงาน ในระหว่างการเฉลิมฉลองแขกจะผูกผ้าพันคอสีสันสดใสไว้ที่ข้อมือ และแจกผ้าปักที่เป็นสัญลักษณ์ของการปกป้อง ไวน์เสิร์ฟในแก้วเดียวกัน และไม่อนุญาตให้ชนแก้วคนเดียว เมื่อใครต้องการขอพรจะต้องแตะไหล่ของอีกฝ่ายก่อน เพลงที่ร้องไม่มีผู้ประพันธ์ แต่เป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำร่วมกัน ในมุมที่ห่างไกลที่สุด พิธีกรรมการเยียวยายังคงหลงเหลืออยู่ โดยผสมผสานการปฏิบัติทางศาสนาเข้ากับการกระทำทางกายภาพ ในหมู่บ้านทางตอนใต้บางแห่ง เมื่อเด็กๆฝันร้ายอยู่ตลอดเวลา พวกเขาจะถูกพาไปที่แม่น้ำก่อนรุ่งสาง ญาติจะล้างเท้าด้วยน้ำเย็นพร้อมกับท่องวลีนี้ซ้ำ3 ครั้ง โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออก หลังจากนั้นจะมีการโยนหินก้อนเล็กๆที่ห่อด้วยผ้าสีแดงลงไปในน้ำ หาก หลังจากเรื่องราวของเมือง ภาษาและการเฉลิมฉลอง สิ่งที่เหลืออยู่ริมขอบกลับสร้างจังหวะที่แตกต่างออกไปในหลายพื้นที่ชนบทของอาร์เมเนีย เวลาผ่านไปไกลจากตารางเวลาที่สัญญาณไฟจราจรหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กำหนดไว้ เช้าวันใหม่เริ่มต้นด้วยเสียงน้ำไหลลงมาจากเนินเขา เสียงเตาเผาไม้แตก และสัตว์ต่างๆ เบียดเสียดกับประตูรั้ว ชีวิตดำเนินไปท่ามกลางสวนครัว กำแพงหินหลวมๆ และหน้าต่างที่เสริมด้วยพลาสติกเพื่อป้องกันลม ในหมู่บ้านเหล่านี้การเดินทางไม่ได้มีแค่ระยะทางทางกายภาพเท่านั้น หลังคาบ้านถูกยึดด้วยยางรถยนต์ใช้แล้ว และกำแพงถูกเสริมด้วยแผ่นไม้ที่กอบกู้มาจากอาคารร้าง แม้ว่าพืชผลทางการเกษตรจะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและโอกาส แต่ความมั่นคงภายในบ้านขึ้นอยู่กับผู้ที่ยังอยู่ ผู้หญิงหลายคนรับหน้าที่ที่ก่อนหน้านี้ถือว่าไม่เกี่ยวข้องกัน เช่นการขับรถจักรในฟาร์ม การเข้าร่วมการประชุมชุมชน หรือการจัดการการเข้าถึงน้ำ ในการตัดสินใจร่วมกันเสียงของพวกเธอมีบทบาทสำคัญ จัดระเบียบความต่อเนื่องของพื้นที่ชนบทด้วยความมุ่งมั่นและความรู้เชิงปฏิบัติ เด็กๆเรียนรู้ท่ามกลางสัตว์ต่างๆ เรื่องราวที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนและเครื่องมือเฉพาะกิจ พวกเขาเรียนรู้เกี่ยวกับพืช เส้นทาง และวิธีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรโดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม โรงเรียนซึ่งอยู่ห่างไกลและมีบริการจำกัดเป็นตัวแทนของความพยายามในแต่ละวันที่หลายคนต้องเดินเป็นระยะทางไกลในสภาพที่เลวร้าย เมื่อฤดูหนาวมาถึงหมู่บ้านต่างๆ จะแยกย้ายกันไป หิมะตกทำให้ถนนถูกตัดขาดและบังคับให้พวกเขาต้องวางแผนทุกรายละเอียด ตั้งแต่การเก็บฟืนไปจนถึงการจัดหาอาหารพื้นฐาน ความร้อนจะกระจุกตัวอยู่ในครัวปิด ซึ่งเพื่อนบ้านจะพบปะกันอย่างเงียบๆ และการแลก